โรงพยาบาลค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าดำเนินโครงการวิจัย WinCare RTA-CNX ซึ่งเป็นการปรับบริบทแล้วก็ประเมินผลนวัตกรรมเครือข่าย WinCare เพื่อยกระดับการดูแลข้าราชการเกษียณอายุและกำลังพลที่ป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิ โครงการดังกล่าวนะคะเป็นการศึกษาแบบผสมผสานทางด้านประสิทธิผลและการนำไปใช้จริงมุ่งขยายผลในการดูแลกลุ่มเป้าหมายของโรงพยาบาลค่ายกาวิละพร้อมกับ เ, เรื่องของการสังเกตการเสนอแนะเชิงนโยบายนะคะแล้วก็มาตรการด้านสุขภาพเพื่อพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรังให้มีความต่อเนื่องและก็ยั่งยืนตลอดจนเป็นต้นแบบสำหรับหน่วยบริการที่มีบริบทใกล้เคียงกันค่ะโดยมีพลตรีศาสตราจารย์นายแพทย์รามรังสินหัวหน้าโครงการพร้อมด้วยพลตรีศาสตราจารย์นายแพทย์มัธิรุตมุงถิ่นนะคะซึ่งเป็นคณะนักวิจัยร่วมดำเนินโครงการที่โรงพยาบาลค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ การดำเนินโครงการครั้งนี้ค่ะมุ่งแก้ไขช่องว่างการดูแลต่อเนื่องหลังจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านโดยระดับแนวคิดการเยี่ยมบ้านให้เป็นส่วนขยายของบริการโรงพยาบาลอย่างเป็นระบบมีมาตรฐานแล้วก็ไม่เพิ่มภาระงานแก่บุคลากรหลักซึ่งเป็นการพัฒนากลไกเครือข่ายการดูแลสุขภาพเชิงรุกที่ตอบโจทย์บริบทกำลังพลและผู้สูงอายุ ทั้งนี้โครงการต่อยอดนะคะจากผลสำเร็จในหลายพื้นที่ที่ผ่านมาก็พบว่าสามารถเพิ่มอัตราการควบคุมโรคได้ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบสาม แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวถือว่าเป็นการวางรากฐานนะคะสู่รูปแบบการดูแลผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่มีประสิทธิภาพมากและถือเป็นการทำอย่างยั่งยืนในระยะยาวด้วยค่ะ